ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยโอ้โหไอ้เหี้ยกูงอมอีกแล้วกูอยากเลิกว่ะไอ้เหี้ยเกิดปุ๊บโดนแทงเนี่ยเป็นโรคเหี้ยอะไรอ่ะมึงบ้าเปล่า ใช่ลุงอันนี้ลุงอันนี้ลุงพูดกันไม่ได้ด้วยอ่ะทุกคนขอพิมพ์ดีๆหน่อยนะ อย่ากวนอย่ากวนนะอย่ากวนขอร้องอันไหนกวนได้กวนอันไหนอันนี้กวนไม่ได้จริงๆอย่าพิมพ์กวนนะโอเคปะเราคุยกันก่อนนะ เพราะอัวน่าจะซีเรียสอัวค่อนข้างที่จะซีเรียสนิดนึงอะนะตอนเนี้ย ยังไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยเล่นไปเถอะ ไม่ขึ้นแล้วไอ้เหี้ย มาละ เฮ้ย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 ขยับไปได้เฮ้ยไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยโอ้โหไอ้เหี้ยกูงอมอีกแล้วกูอยากเลิกว่ะไอ้เหี้ยเกิดปุ๊บโดนแทงเนี่ยเป็นโรคเหี้ยอะไรอ่ะมึงบ้าเปล่า20 ชิ้นใช่ปะได้อาวุธ เดี๋ยวเรามาค้าอาวุธมาก่อนนะขั้นแรกอะ ให้เกิดมาดิ ไอ้เหี้ยมันไม่เกิดหรอวะ ไอ้เหี้ยไม่เกิดอีกแล้ว อุ้ยไอ้เหี้ย อุ้ย ใช่ลุงอันนี้ลุงอันนี้ลุงพูดกันไม่ได้ด้วย เชด เชดมีไฟด้วย วิ่งไปไหนของเขาวะน่ะ เฮียสองตัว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 มาดิมาดิมาดิกูไม่ได้เสียวาเท่าไหร่อ่ะมาดิ มาดิ มาดิ มาดิมาดิไม่ได้เสียวาเท่าไหร่ไม่เสียวาเท่าไหร่ไม่เสียวาเท่าไหร่มาดิมาให้หมดมาดิกูบ้าแล้วตอนนี้กูบ้าแล้วด้วยกูบ้าด้วยมาดิมึงมาฮะ ล้มไปล้มไป ล้มไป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 เฮ้ยมาดิมาดิ มาดิกูบ้าแล้วไอ้เหี้ยถ้ากูบ้าใครก็หยุดไม่ได้มาดิของกูไม่เก็บก็ได้ไอ้เหี้ยอย่างนี้มึงเยอะไปมึงเยอะไปมึงเกินไปเปล่ามึงเยอะอย่างเงี้ยมึงเกินไปเปล่า มึงเกินไปเปล่า บ้าละบ้าแล้วมาดิ มาดิ มาดิ มาดิไอ้เหี้ยมาดิ ข้ามไม้มาดิข้ามไม้มาเนี่ยเดี๋ยวเหยียบให้ไอ้เอียงมาเอียงมา เอียงมาเออมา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 หนึ่งหนึ่งกันได้หมดอ่ะไม่ โอ้ยไอ้เหี้ยล้มเชี่ยล้ม ปะ ไปหลบหลบเสา หัวเราะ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 เหรอหัวเราะหัวเราะหัวเราะมึงหัวเราะหัวเราะฮะไม่ไหวแล้วนะไอ้เหี้ย หลายครั้งหลายหนแล้วนะ เสียวอย่างเดียวเสียวอะไรวะเสียวไอ้เหี้ยผีโง่ๆตามหลังแล้วมาตีอ่ะตายอ่ะ เนี่ยเห็นปะเห็นปะเห็นปะ ไอ้เหี้ย เสียวอย่างเงี้ยแหละเสียวผีโง่ๆอย่างเงี้ยแหละไอ้เหี้ยโง่ๆเนี่ย ผีโง่ๆอย่างมึงเนี่ยแหละ ไอ้เหี้ยอย่าปัญญาอ่อนเลย อย่าปัญญาอ่อนเลยขอ ไอ้เหี้ยกูขาเผอะมึงจะเป็นอะไรวะมึงเป็นอะไรอ่ะมึงเป็นอะไรอ่ะ ต้องเอาอะไรอ่ะ หมัดดีกว่าเหรอ scrap ต้องงัดเอา scrap งัดกล่องไม้เหรอ ว่างัดไม่ได้อ่ะ กล่องไม้ไหนวะ กล่องไม้ก็อยู่พวกข้างบนเนี่ยนะโอ้ไปแล้วมันงัดไม่ได้เว้ยมันงัดไม่ได้ ใช่เหรอ เนี่ยกล่องไม้เนี้ยเหรอ แบบเนี้ยเหรอ คุณไม่มีสำหรับในการเปิดคืออะไรอ่ะคุณไม่มีอะไรอ่ะ กล่องไม้เล็กคืออะไรวะ กล่องเล็กในซากรถกล่องเล็กก็คือกล่องเหล็กอะเหรอสีขาวอะเหรอ ไอ้เหี้ยปวดหัวไอ้เหี้ยเลยอ่ะทุกคนขอพิมพ์ดีๆหน่อยนะ อย่ากวนอย่ากวนนะอย่ากวนขอร้องอันไหนกวนได้กวนอันไหนอันนี้กวนไม่ได้จริงๆอย่าพิมพ์กวนนะโอเคปะเราคุยกันก่อนนะ เพราะอัวน่าจะซีเรียสอัวค่อนข้างที่จะซีเรียสนิดนึงอะนะตอนเนี้ยกล่องไม้ไหนวะ นู่นน่ะเหรอกล่องเนี้ยเหรอ เฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมเขาทำได้วะ เอ้าเขาทำแล้ว แล้วยังว่ายังงัดไม่เป็นเลยอะ ไม่เห็นมีเลยวะ เฮ้ย คืออะไรวะ คุณไม่มีอะไรสำหรับการเปิดอีกแล้วเนี่ยคืออะไรอ่ะ เนี่ยกล่องพวกเนี้ยไม่เห็นได้เลยไอ้เชี่ยโดนหลอก โดนฉันหลอกอีกแล้ว นี่ปะนี่ปะ ไม่มีใครอยู่ใช่ปะ เนี่ยมันเปิดไม่ได้อ่ะ มันเป็นกล่องแบบไหนวะกล่องไม้เล็กไอ้เชี่ยนี่ไม้สีเทางี้ปะ แบบนี้ปะ เนี่ยแบบนี้ปะ ไม่เห็นกัดได้เลย อ๋อกล่องไม้แบบนี้อ๋อโอเคโอเค โอ้คือเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย กูว่าไม่ใช่ละ โอ้ย แค่เนี้ย ได้แล้วเหรอ โอ้ยเหี้ย ยังไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยเล่นไปเถอะ ไม่ขึ้นแล้วไอ้เหี้ย สวัสดีครับเจอกัน ไอ้เหี้ยของก็ลำบากพอแล้วไอ้เหี้ยคือแม่งแบบ เกิน